หากคุณท้อแท้กับชีวิต ให้คิดว่า โชคดีแล้วที่เรายังมีลมหายใจ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าโอริอาแหบ เรื่องนี้ได้เกิดกับผู้ชมทางบ้านได้ส่งเข้ามา ย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับต้อย เต๋า แล้วก็จุก เรื่องเล่ายีนในโพรงไม้ ต้อย เต๋า จุก ได้อาศัยอยู่แถวชานเมืองกรุงเทพ สมัยนั้นก็ถือว่ายังไม่เจริญเท่าไหร่ กระผมต้อยได้ชวนเพื่อนๆไปวิ่งเล่นแถวหลังโรงเรียน เฮ้ย เต๋า จุก ไปวิ่งเล่นกันเพื่อน ได้สิเพื่อน ต้อย ไปเก็บมะพร้าวกัน ด้วยความเป็นเด็กที่ไม่รู้ประสีประสาอะไร อาคารบ้านร้างหลังโรงเรียน มีเรื่องเล่าว่าผีเฮี้ยน เฮ้ย เสียงอะไรวะ ต้อยอุทานออกมาด้วยความตกใจที่ได้ยินเสียงบนบ้านร้าง เฮ้ย ต้อย มันคงเป็นเสียงแมวละเพื่อน จุกได้พูดเสร็จแล้วพากันเดินตรงไปที่ต้นมะพร้าวหลังบ้านร้าง บริเวณต้นมะพร้าวจะมีพุ่มไม้ใหญ่ รกรุงรังไปหมดน่ากลัว ตอนนี้ก็เป็นเวลาพลบค่ำ เฮ้ย จุก เต๋า รีบเอามะพร้าวแล้วกลับกันเถอะเพื่อน ผมได้ตะโกนบอกเพื่อน และเริ่มกลัวขึ้นมา ทันใดนั้น ลูกมะพร้าวได้ร่วงตกลงไปในโพรงไม้ใหญ่ ด้วยความกลัว ผมเลยปล่อยให้เพื่อนสองคนเดินเข้าไปเอามะพร้าวในโพรงไม้ ผมก็ได้แต่คิดว่า เอ๊ะ ทำไมเพื่อนยังไม่ออกมาสักทีนะ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงจุกร้องดังลั่น เฮ้ย อะไรวะ โอ๊ย อะไรของมึงวะไอ้จุก จุกได้วิ่งออกมาด้วยความกลัวตกใจ เหมือนว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในพุ่มไม้นั้น เฮ้ย มันมียักษ์ว่ะ ยักษ์อะไรของมึงวะไอ้จุก ผมรู้สึกตกใจ และก็อยากรู้เหมือนกันว่าในนั้นมันมีอะไรกันแน่ ตอนนั้นผมยืนขาสั่นค่อยๆเดินเข้าไปในโพรงไม้ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะไอ้จุก เฮ้ยแต่กูเห็นยักษ์จริงๆนะเพื่อน ตอนนั้นเพื่อนผมสองคนยืนตัวสั่นขาสั่นทั้งสองคน ไม่เห็นมีอะไรเลยวะไอ้จุกไอ้เต๋า นั่นไงเพื่อน ผมมองไปแล้วหยิบไม้ไปเขี่ยที่มันรูปร่างคล้ายกับหัวหมามีฟัน ทันใดนั้น เฮ้ยฟันอะไรวะ ผมอุทานออกมาด้วยความตกใจที่เห็นฟันที่มันกำลังขยับและอ้ากว้างทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว สิ่งที่ผมเห็นนั้นมันคล้ายๆฟันของคนที่กำลังอ้าปากกว้างและงับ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  ผมจุกและเต๋าตกใจรีบวิ่งออกจากป่านั้นทันใด เฮ้ยไม่เอาแล้วเว้ยกูไปแล้วแหละ เราสามคนรีบวิ่งกลับบ้านด้วยความกลัว และเก็บเรื่องนี้จนถึงตอนเช้า พอถึงรุ่งเช้า ผมได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนที่ชื่อจองได้ฟัง เฮ้ยไอ้จองเมื่อวานกูไปเจอปีศาจด้วยเว้ย อะไรของมึงอ่ะกูไม่เชื่อหรอก ถ้ามีจริงพาก็ไปดูสิ ผมกับเพื่อน จุกและเต่า ต่างตัดสินใจอยู่นานด้วยความกล้ากลัวว่าจะไปหรือไม่ไปดี ไปสิเดี๋ยวกูพาไปเองมึงพูดอะไรวะไอ้จุก ผมตกใจกับเสียงที่จุกพูดขึ้นมาว่าจะพาเพื่อนผมไปดู ผมกับเพื่อนสี่คน จุก เต๋า จอย แล้วก็ผม ตัดสินใจกันเดินไปที่บ้านร้างหลังโรงเรียนอีกครั้ง พอไปถึงโพรงไม้ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเห็นเมื่อวานกลายเป็นหัวกะโหลกแบนไม่มีรูปทรงเหมือนเมื่อวานเลยสักนิด มันมีรูปทรงคล้ายกระดาษและมีลูกกระตาแบนๆผมกับเพื่อนได้นำไม้ไปแย่ลูกกระตาแล้วเขี่ยลงสระ เรื่องมันเหมือนจะจบลงแค่นั้น แต่ไม่ พรุ่งนี้เช้า วันต่อมา ปลาในบ่อที่เพื่อนและผมโยนสิ่งนั้นลงไปนั้น ได้ตายเป็นสิบกว่าตัว ผมก็เลยเล่าเรื่องราวนี้ให้ปู่ผมฟัง ผมลืมบอกทุกท่านไปว่าผมคือชาวมุสลิม ปู่ได้บอกกับผมว่าสิ่งที่พวกผมเห็นนั้น มันคือยีนดำ
ยีนดำคืออะไรครับปู่
จุกได้ถามออกมาด้วยความสงสัย
ยีนดำก็คือผีที่มันชั่วร้ายนะลูก ส่วนยีนขาวก็คือผีที่ทำความดีนะลูก
สิ้นความสงสัย ผมกับเพื่อนก็กลัวที่จะไม่กล้าไปเล่นแถวนั้นอีกเลย ยีนที่ผมเห็นกับเพื่อนนั้น เป็นยีนดำ เป็นยีนภูตผีชั่วร้าย หลังจาก หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ผมกับเพื่อนก็ไม่กล้าไปเล่นแถวนั้นตอนพลบค่ำอีกเลย ถ้าท่านชอบคลิปวีดีโอนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โอริอาแหสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และร่ำรวย